มาแล้วค่ะทุกคนกับการ DIY กล่องสุ่มลาบูบูนะคะอันนี้ก็จะเป็นเวอร์2นะส่วนของขั้นตอนแรกนะคะ
ใน
ก็จะมาเริ่มจากการตัดกระดาษ100 ปอนด์กันก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็จะมาวาดรูปได้เลยจากที่เราวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจาก
จากนั้นก็จะมาระบายสีตกแต่งกันเลยค่ะอันนี้ก็จะมาใช้เป็นสีไม้ระบายนะคะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของสุ่มด้านในกล่องนะคะ แล้วก็จะมาตัดด้วยกรรไกรนะคะ อันนี้ก็ระวังมือกันด้วยนะ นำกาวมาทาส่วนที่ด้านหลังนะคะ จากนั้นก็จะนำมาติดตกแต่งส่วนที่ด้านบนกระดาษ100 ปอนด์ที่เราตัดไว้ได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็จะมาวาดด้วยสีนะคะ ทุกคนตกแต่งส่วนที่ด้านบนเลยค่ะ แล้วนำสีไม้สีไข่นะคะนำมาระบายส่วนที่ด้านบนฝากล่องนะคะ แล้วก็ส่วนที่ด้านล่างนะและตอนนี้นะคะ
และ
ตัวกล่องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็นำกาวมาทาส่วนที่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ส่วนที่ด้านล่างค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มประกอบกล่องกันได้เลย หลังจากที่เราประกอบกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมา DIY เพิ่มนะคะ ทุกคนเป็นซองสุ่มนะคะ แล้วก็ของสุ่มด้านในกันค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นซองสุ่มกันก่อนเลยนะคะ ก็จะวาดรูปนะคะ แล้วก็นำมาแปะตกแต่งส่วนที่ด้านบนกระดาษได้เลยนะ และในส่วนที่ด้านบนนะคะ ก็จะมาใช้เป็นสีไม้นะคะนำมาระบายตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ และติดกาว2หน้าส่วนที่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ส่วนที่ด้านบนก็จะมาตัดด้วยคัตเตอร์นะคะอันนี้ก็ระวังมือกันด้วยนะ
แล้ว
ก็จะมาพับกระดาษกันได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ส่วนที่ด้านล่างนะคะ ก็จะมาติดเป็นกาว2หน้านะคะ แล้วก็พับค่ะเราก็จะได้มาเป็นตัวซองสุ่มแล้วนะคะ
และเรา
จากนั้นก็จะมา DIY ของสุ่มด้านในกันแวะมาระบายสีตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ
ขอแวะ
ทุกคน เพราะว่าลืมระบายนะคะ ก็จะเป็นแก้มของลาบูบูนะ ก็จะเริ่มจากการตกแต่งการ์ดกันก่อนเลยนะคะ วันนี้ก็เลือกมาเป็นตัว secret เลยจะวาดลาบูบูส่วนที่ด้านหน้านะคะ
ก็จะ
แล้วก็ด้านหลังค่ะ จากนั้นติดกับเทปใสนะคะ แล้วก็นำมาติดเข้าด้วยกันได้เลยส่วนที่ด้านในนะคะ
ใน
ก็จะมาใส่เป็นสำลีลงไปนะคะ แล้วก็ตัดด้วยกรรไกรค่ะ เจาะรูส่วนที่ด้านบนนะคะ แล้วก็นำเชือกมาร้อยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้มาเป็นที่แขวนตกแต่งแล้วนะ ตอนนี้นะคะก็ได้นำซองสุ่มนะคะ แล้วก็การ์ดนะคะ ใส่ลงไปในกล่องสุ่มแล้วนะคะ ทุกคน จากนั้นปิดฝากันได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้มาเป็นกล่องสุ่มลาบูบูเวอร์2แล้วนะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย